ยังไม่เคยเจอมะพร้าวเผาแบบเผาจริง ๆ เลยค่ะ เจอแต่มะพร้าวต้ม แล้วเอาจุกพ่นไฟ แต่ที่นี่มะพร้าวเผาแท้ๆครับพี่น้องครับเก็บสดๆสอยกันเห็นๆจากสวนข้างหลังริมถนนนี่แหละ แล้วก็เอามาเผาด้วยเตาแบบนี้ มะพร้าวเผาร้อนๆหอมกรุ่นจากเตาทุกวันเฮ้ยไม่ใช่ขนมปัง แต่ก่อนใช้ฟืนก็ควันโขมงเลยค่ะ แต่ตอนนี้ใช้ถ่านทำให้เกิดควันน้อย ไม่รบกวนเพื่อนบ้านดีจุง พี่เขาไม่ได้เอามะพร้าวไปขายส่งที่ไหนเลยค่ะ แค่เผาขายหน้าร้านอย่างเดียวก็ไม่ทันแล้วอุ้ยคุณยายก็มาช่วยอีกแรงยังแข็งแรงอยู่เลย หาแบบนี้ยากแล้วนี่ก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเลยค่ะมะพร้าวเผาใหม่ๆเรียงรายยังร้อนอยู่เลย กลับถึงบ้านก็ต้องเอาเข้าตู้เย็นก่อน ได้เวลาโบ๊ะ อุ้ยน้ำมะพร้าวหอมมากค่ะ หวานฉ่ำเจี๊ยบเลยอะเนื้อหนาแต่ก็ยังนุ่มพอดีพอดี เนื้อมะพร้าวร่อนมากดูสิ ติดใจมากโดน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  พี่น้องเจ้าของคนสวยใจดี ช่วงนี้ขายลูกละ 30 ราคาก็ขึ้นลงตามฤดูกาลลูกค้าจอดรถซื้อกันไม่ขาดเลย ที่นี่ไม่มีชื่อร้านอย่างเป็นทางการ แต่ใครๆก็เรียกมะพร้าวเผาพี่น้อง ขายอยู่ริมถนนบางระมาดทางไปตลาดนัดคลองลัดมะยมเล็งกันดีๆล่ะขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้น เอ้าลุย